บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเร ตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตา โสทิงกะโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปตี อุปาสกา คามาจะเทสา นิคมาจะอิสรา สัปปานภูตา สุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะ อันทสัมภวา สังเสทชาตา อัทโวปปาติกา นิยยานิกังธัมมะวรัง ปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุ สมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัมธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัปปาปุเนยามะธัมเม อริยปะเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธสาสเน สัมมาทารัง ปเวชันโต กาเลเทโว ปวัสสตุ วุธิภาวายะ สัตตานัง สมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตราชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวตา อุยโยชนคาถา ทุกขปัตตา จะนิทุกขา ภยปัตตา จะนิพยา โสกปัตตา จะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตา ปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ และโปรดอำนวยพร น้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ในโอกาสนี้จะขออัญเชิญ พระบรมราโชวาทของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า ที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวข้องกับความเพียรดังนี้ พระบรมราโชวาทพระราชทานแก่คณะครูฝึกตำรวจตระเวนชายแดน ณ พระราชวังไกลกังวล วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ความเพียรนั้นคือไม่ท้อถอยในการฝึกตนเอง ไม่ท้อถอยในการแผ่ความรู้ ไม่ท้อถอยในการช่วยผู้อื่น วินัยก็คือระเบียบที่มีอยู่ในใจของตัวเอง เพื่อที่จะเลือกเฟ้นวิชาการมาใช้ในที่ที่เหมาะสมที่ถูกต้อง และวินัยคือควบคุมตัวเองให้อยู่ในร่องในรอย ไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อตนเอง พระบรมราโชวาท พระราชทานแก่นักเรียนนักศึกษาครู และอาจารย์ในโอกาสเข้าเฝ้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก การสร้างสรรค์ตนเอง การสร้างบ้านเมืองก็ตาม มิใช่ว่าสร้างในวันเดียว ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทน เสียสละ แต่สำคัญที่สุดคือความอดทน คือไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อในสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ดีงามนั้นทำมันน่าเบื่อ บางทีเหมือนว่าไม่ได้ผล ไม่ดัง คือดูมันครึ ทำดีนี่ แต่ขอรับรองว่า การทำให้ดีไม่ครึ ต้องมีความอดทน เวลาข้างหน้าจะเห็นผลแน่นอนในความอดทนของตนเอง น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวรัชนีกรเมฆฉาย